ถ่ายรูป
เมื่อก่อนจะเกิด เดินกลอน ขอยอก่อน กราบ สิบนิ้วกระผม เหนือองค์ ยกขึ้นพนม จำนง ไหว้ คุณบิดา มารดา พระคุณท่านลา เลิศล้ำกราบคุณพระทั้งสาม พระพุทธธรรม พระสงฆ์ ขอกราบบังคม ทรงชัย เทิดเอาไว้ เหนือเกศ องค์ภูมิพล อดุลยเดช ทรงพระ วิเศษสูงส่ง กราบพระพรหม ฤาษี ท่านผู้ ที่มี นาฏศิลป์ ให้ผมมาเป็น ศิลปิน ได้หากิน ปลอดโปร่ง ขอกราบทุกท่าน ที่มานั่ง มาเป็นกำลัง ใจผม ขอกราบทุกท่านโดยตรง ท่านทำให้ผม มั่นคง หากรับบทบาท ชาติ ได้โปรดจงคิด อภัย อย่าโมหะ ดา ไร จนผม หายใจ ไม่ออก สองเทพบุตร สุดที่รัก ขอกราบแทบตัก โดยตรง สุดที่รักคนที่สอง ขอกราบพี่น้องต่อเนื่อง แล้วมากล่าวเล่าเรื่อง ถึงบทถึงเมือง บง พี่พา ลุง ทำยุ่งยากมาถูกความรักอยู่เยา พอพี่ไปหลง รักเขา จะพา กันเข้า ทางโค้ง เรามันสกุล สกุลกา อย่าคิดทลาไปไกล เราควรจะห่างไปให้ไกล อย่าเข้าไปใกล้ ฝูงหง จะเด็ดดิ่ง
บางคนจีนนางเอกบางประกีง
ทิ้งอด ต น้องเกรงจะผิด เขา
พารักน้องพี่ เจ้ารู้หรือเปล่า ว่าชีวิตของมนุษย์คนเราทุกๆคนเนี่ยนะ ย่อมมีความหวัง และความหวังอันสูงสุด ของชีวิตมนุษย์ทุกๆคน มันก็หนีไม่พ้น เรื่องความรัก และก็ความสุข ที่ผานุ่มคนนี้นะ ก็มีความปรารถนาเหมือนกับมนุษย์ทุกๆคน
ใช่
ที่อยากจะมีความรัก
เนี่ยที่พูดอยู่เนี่ยฟังเสียงไม่ได้ใคร
และก็มีความสุข
ไอ้สุดที่รักอ่ะ
นี่พี่ผาลุ่ง เดี๋ยวผมจะบอกอะไรพี่ไว้อย่างนะพี่
ไอ้สุดที่รักนั่นน่ะ
ไอการที่เรามีความรักเนี่ยทุกคนมีความรักนี่ไม่ผิดหรอก
สิงห์กับสอนรามอ่ะมันออกมาจากสอนรามนั่นน่ะ
แต่รักที่มันต่างด้วยฐานันดรศักดิ์นะพี่
อืมมันโตแล้ว
พี่ลองคิดดูพี่ไปรักสาวชาววังเราเป็นใคร แล้วพี่คิดดูว่าพี่เป็นใคร มันจะทุกข์เอาเปล่าๆนะพี่นะผมว่ามันไม่ใช่อ่ะ
เอาอีกแล้ว ตลอดเลย
แน่นอนเลย
พอพูดแบบก็เป็นอย่างนี้ตลอดเลยนี่พารัก ขอให้ความคิดของพี่เนี่ยนะมันเป็นอิสระบ้างเถอะน้อง
บอกว่าสุดที่รักที่เล่นมีไอ้สอนรามอ่ะเออ
ได้ไหม ก็ได้
ผมก็ได้แค่เตือนพี่นะพูดอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว ทำมือดึกดื่นแล้ว เดี๋ยวนอนดีกว่าพรุ่งนี้ก็ได้ไปหากินยาหมักให้ท้องเรา
อืม
เออ ถ้าอย่างนั้นนอนกันดีกว่านะน้องนะเดี๋ยวเอาแบบนี้